อยู่ข้างหลังขยับไปเว้นทำไมขยับไปทางโน้นก็ได้อ่า กีฬาพร้อม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเริ่มเกมเลยครับ ชิงมาแบบนี้นี่แหละ
เป็นส่ง
จะเป็นการเยือนเป็นครั้งแรก
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
ฝั่งไหนล่ะผมเล่นฝั่งฝั่งสองก็ได้เล่นฝั่งเดียวก็ได้
เป็นส่ง
เลือกเอา
ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์
ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก ของชิดภูพันธ์นะครับมาชมตะกร้อนะครับเหลี่ยมนอกรายการนะครับเปรมบ้านไผ่นะครับ เจอกับพม่าอมรชัยนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นพม่าสองคนนะครับ เปรมนี่ต่อให้พม่าสองคนนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีตายนะครับ มาดูนะครับเปรมบ้านไผ่นะครับวันนี้มาเยือนพัฒนาการร้อยหาเหลี่ยมนอกรอบเตะนะครับ
ต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เกมเสิร์ฟของเปรมตัดยอดมาพม่ารับเข่าไหลเข้าไป นี่นะฮะอาวุธทีเด็ดก็คือลูกเขียวนะครับพม่าเขาไม่ใส่รองเท้านะครับ สไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับคนนี้หน้าตาเหมือนเก่งบ้านมะขามนะครับคนเสื้อสีลายขาวดำนะครับ วันนี้เก่งพม่านะครับพม่าเก่งนะครับมาเตะตะกร้อนะครับ
เป็นส่ง
ฝั่งทางพม่านี่เขาไม่ค่อยมีเกมเสิร์ฟนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางเปรมบ้านไผ่นะครับ
ต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์นะครับขึ้นนำไปแล้วนะครับสำหรับเปรมบ้านไผ่ เสิร์ฟไล่มาหาพม่านะครับยกไหลหัวเข้าไป ทีบไม่เหลือนะครับนะฮะสไตล์การเข้าทำนี่ลูกข้ามเขียวดีนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ
ศูนย์
ข้ามได้หมดทุกคนนะครับแต้มนะครับ
เดี๋ยว
ศูนย์ต่อหนึ่ง
เส้นสอง
โอ้โหพม่าเขาหลุดเส้นสองนะครับจับเส้นนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เป็นฝั่งทางเปรมบ้านไผ่ได้เสิร์ฟนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ ทาง Facebook ของชิดภูพานนะครับกดติดตามไว้นะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมนะครับการไลฟ์สดไปด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณหมูใหญ่หมูน้อยด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับทาง Facebook ของชิดภูพานนะครับ ทักทายนะครับเพื่อนๆที่นอนดึกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตะกร้อเหลี่ยมนอกรายการแล้วนะครับหลังจากคู่ในรายการเตะจบไปนะครับ นอกรอบยาวๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
เลยเลย กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
แต้มนะครับศูนย์ต่อหนึ่ง หนึ่งต่อศูนย์นะครับเปรมมันไผ่ตัดยอดมานะครับพม่าไหลหัวเข้าไปห่างนะครับตีหัวแก้ดีนะครับเหลี่ยมดีจริงๆนะครับ
หมดเวลา
เป็นทั้งเหลี่ยมหัวเหลี่ยม ฝ่าเท้านะครับ
ศูนย์ ต่อหนึ่ง
แต้มนะครับศูนย์ต่อหนึ่งเกมเสิร์ฟของพม่าอมรชัย โอ้โหนะครับ เสิร์ฟออกนะครับ เกมเสิร์ฟยังไม่มานะครับฝั่งเมียนมานะครับ
กีฬาพร้อม
ยังตื่นๆอยู่นะครับ
หนึ่งต่อศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์นะครับเปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟ จี้มาหาพม่าไหลหัวเข้าไปจ่อหัวเนตนะครับถีบเล่นทางนะครับ หมดเกมหมดสิทธิ์รับนะครับ สวัสดีคุณทีแรกด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของพม่า ไปไล่หน้าซ้ายโอ้โหมาแล้วนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นหนึ่งเท่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโฉมหน้านะครับฝั่งนี้นะฮะกะลากะลาเดี๋ยวให้ดูดูโฉมหน้า ฝั่งนี้นะฮะเหมือนเก่งบ้านมะขามนะครับหุ่นสวดทรงนะครับหน่วยก้านคล้ายๆกันนะ
ต่อหนึ่ง
เอานะครับไปนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ เปรมมันไผ่โอ้โหเตะหนักเตะแรงทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของเปรมมันไผ่นะครับ
เราจะลายเพชรโกย่า
สวัสดีทางด้านเบลลูกมะขามบานด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เรา วัยรุ่น เบลลายเพชรโกย่า กีฬาพร้อม หนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มนะครับยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งเปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายนะครับตีเข่าขึ้นไหลหัวเข้าไปสวยงาม โอ้โหทางด้านเปรมมันไผ่ดักได้เตะหายนะครับเป็นแต้มนะครับ
พี่เมื่อกี้พี่เหยียดขาเลยนั่นน่ะลุงเหยียดขาผมว่าน่ะเอาขาหลบ
พลิกขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งแล้วนะครับ
พี่ไม่ใช่หรอก พี่ออกไปขา
ไปเล่นลูกเบากับเปรมไม่ได้นะครับเปรมนี่มีทีเด็ดลูกหนักหน่วงนะครับ แล้วก็มีเกมเกี่ยวด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับเปรมได้เสิร์ฟ พลิกเน็ตมานะฮะพม่ายกไหลเข้าไปสวย ทีบหายนะครับ สวัสดีคุณณัฐพงศ์สาวะด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสอง
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับพม่าได้เสิร์ฟ ไล่ไปลูกนี้ออกนะครับ สวัสดีทางด้านของคอบบึงการด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของเปรมมันไผ่ ตัดยอดมานะครับพม่าถนัดเปิดเข้านะครับฝั่งนี้นะครับ ปาดยาวนะครับตะกร้อออกเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
เปรมมันไผ่นี่เสิร์ฟป่วนกว่านะครับ
ต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งนะครับ เปรมนะครับหยอดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไหลหัวเข้าไปทีบนะครับ
เป็นส่ง
เขาก็ถนัดข้ามเขียว อาชีพอยู่แล้วนะครับฝั่งทางพม่านะครับ ไม่ใส่รองเท้านะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อสาม
หนึ่งต่อสามตามหลังสองแต้มนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ไล่เส้นหน้าซ้ายดีนะฮะแต่เปรมยังไม่หลุดไหลเข้ามาลูกนี้เป็นแต้มนะครับเตะไม่ข้ามนะครับ ไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับ
ว่า
สวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะครับพม่าไอซ์นะครับเข้ามารับชมนะครับ เมงการาบานะครับ
มึงออกแต่วันแรงมึงก็ไม่มาเลยคืออะไร มึงนอนอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปหรอก นอนอยู่นั่นแหละ
กีฬาพร้อม สอง
อยู่นั่นแหละ
ต่อสาม
แต้มนะครับสองต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟของพม่าอมรชัย ไปตรงตัวนะครับเปรมมันไผ่ไหลมานะครับหวดจ่อๆไม่เหลือนะครับ เตะหนักเตะแรงจริงๆนะครับน้องเปรมนะครับดู ลำหนักลำโค่นสันนะฮะหน่วยก้านดีนะครับ กามเป็นมัดๆนะครับน้องเปรม
กีฬาพร้อม สาม ต่อสอง
แต้มนะครับสามต่อสอง เสิร์ฟไล่เส้นมานะครับเปิดเขาไหลหัว ถีบนะครับเข้าสเต็ปพอดีนะครับ ถ้าเป็นมวยไทยก็หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องนะครับฝั่งนี้นะครับ เปิดเข่ายกหัวข้ามฝ่าเท้านะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสาม
แต้มนะครับสองต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปดีนะฮะไล่หน้าซ้ายลูกแรกไม่ดีลูกสองไหลเข้าไปห่างนะครับ เตะไม่ข้ามได้แต้มนะครับตามตีเสมอเป็นสามต่อสามแล้วนะครับ อืมตอนนี้นะครับสกอร์กลับมาเท่ากันนะครับถ้าเขาเสิร์ฟดีนี่เปรมมันไผ่นี่ก็
เปลี่ยนลูกสอง
control ลูกยากเล่นลำบากแน่นอนนะครับ
กีฬาพร้อม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็นั่นนะแพ็กเกจที่นู่น
สามต่อสาม
แต้มนะครับสามต่อสามนะครับ ไหลละขวาเอ้าหลุดอีกแล้วนะฮะ ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งพม่าอมรชัยนะครับ พลิกขึ้นนำแล้วนะครับ สี่ต่อสามนะครับ
ระวังเขาเส้นด้วยนะ ระวังเส้นหน่อย
กีฬาพร้อม สี่ต่อสาม
แต้มนะครับสี่ต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟของพม่าอมรชัย เสิร์ฟโยงหลังลูกนี้ออกนะครับ อ่าน้องโบ๊ทกลับหรือยังนะครับน้องโบ๊ทเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อสี่
แต้มนะครับสามต่อสี่เกมเสิร์ฟของเปรมมันไผ่ กี่มานะครับเปิดหัวเอ้าไหลขาไม่แม่น ลูกนี้ตีออกเว้ยนะครับเป็นแต้มนะครับเปรมมันไผ่ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นสี่เท่านะครับ ยกหัวเขายกดีกว่านะครับยกขาเขายกไม่แม่นสำหรับพม่านะครับ
สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่ four four นะครับเอาละครับไล่เส้นมา นี่นะครับเขาต้องยกหัวนะครับการ control ลูกนะครับ ถ้ายกขานี่ยกไม่รู้จะไปไหนนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสี่
แต้มนะครับสี่ต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไล่สายเอาเปรมลูดนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งสลับฝั่งพม่านะครับ ห้าต่อสี่แต้มแล้วนะครับ
นอกรอบนะครับ
တပ်ဘောဗမာတစ်ဖက်တိုးပါတယ်လေးငါးမှတ်လေးဖြစ်သွားပါပြီ
น้ำลายเหนียวนะครับสำหรับแทนบ้านไผ่ ทักทายแอดสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วย สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยนะครับ
ห้าต่อสี่
แต้มนะครับห้าต่อสี่นะครับ พม่าได้เสิร์ฟนะครับ ไล่เส้นไปนะครับเปรมบ้านไผ่ไหลเข้ามา เตะดีนะครับ
โอ้ยมาซาบิครับโอ้ครู
แล้วก็ สี่ต่อห้า
แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับ เปรมโอ้โหนะฮะเสิร์ฟแป๊กนะครับ
ไปไทยซาบิตีวะ
ยังไม่คุ้นเคยสนามนะครับสนามน้องเปรมมาวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ห้าต่อสี่
แต้มนะครับห้าต่อสี่ เสิร์ฟไปหน้าขวานะครับเปรมไหลมาเข้าเหลี่ยมซันแบ็กเตะมา โอ้โหยังได้นะ โอ้เป็นแต้มนะครับ
สิบห้า
ทำได้ดีนะครับจังหวะนี้วิ่งตามลูกได้นะครับ ขึ้นนำเป็นหกต่อสี่แล้วนะครับ
พร้อม
สวัสดีทางด้านของพี่บังสุรินทร์นะครับเข้ามารับชมนะครับ
ต่อสี่
ตาตาเลด้วยนะครับเมงกระบานะครับ หกต่อสี่โอ้โหไปนะฮะเปรมบ้านไผ่มีเป๋ไหลเข้ามาตีหัวสาดยาวมาดีนะครับ
สี่ต่อหก
แต้มนะครับสี่ต่อหกนะครับเปรม เสิร์ฟมานะครับ พม่าไหลเข้าไป แต่ยอดพลิกเน็ตโอ้โหยอดดีนะครับ เป็นฝั่งทางพม่าอมรชัยได้เสิร์ฟนะครับ
หก ต่อสี่
หกต่อสี่นะครับ six four เอาละครับไล่เส้นไปดีด้วยนะครับเปรมไหลมา เตะยัดตัวเลยนะครับ
တရားပဲစိတ်ခရိုရိုက်
เหนื่อยแน่นอนนะครับเปรมบ้านไผ่มาวันนี้นะครับ เจอ พลังเกมบุกเกมเสิร์ฟของฝั่งเมียนมาเขาเริ่มจะเสิร์ฟเข้าขาเข้าแก๊ปแล้วนะครับ ไล่เส้นก็ดีนะครับ
สี่ต่อหก
แต่นะครับสี่ต่อหก เปรมนะครับตัดมาเอ้าเปิดเขาไม่ดีไหลหัวเข้าไป ยกหัวดีจริงๆนะครับพม่าเบอร์สามสิบสามเสื้อเหลืองคนนี้นะครับ
หัวดีเลยยกแปรดี
สวัสดีคุณเอกชัยด้วยนะครับคุณสุก้าซิลนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ต่อสี่
หกต่อสี่นะครับ six four
หนึ่งหนึ่งคนตัวเล็ก
เสิร์ฟไปลูกนี้ตะก้อลงนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วนะครับ
เสื้อเหลืองใช่ไหมที่เดียว
စားပဲကောင်းတယ်စားပဲပေါက်တယ်
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสี่
แต้มนะครับเจ็ดต่อสี่นะครับพม่าได้เสิร์ฟ โยงหลังลูกนี้แต่ก็ออกนะครับ สวัสดีพี่คำใบด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
สี่ต่อเจ็ด
ก่อนปากน้ำนะครับเข้ามารับชมนะครับพี่กรณ์สวัสดีนะครับเอาละฮะยกไหลลากเล่นเองเลยนะครับเขียวอย่างนี้นะครับ อืมนะฮะ เล่นดีจริงๆถือว่าเขาเข้าขากันดีนะครับฝั่งนี้นะครับ
เจ็ดต่อสี่
เจ็ดต่อสี่เกมเสิร์ฟของพม่า ไล่เส้นหน้าซ้ายนะครับเปรมมันไผ่ไหลเข้ามาเตะของนะครับ บอลหลับบอลนอนเลยแอดนะครับวันนี้ก็น่าจะยันว่างนะครับสนามพัฒนาการร้อยนะครับ
กีฬาพร้อม
บรรดาแฟนๆ เอฟ ซี ก็ ยังอยู่หนาแน่นนะครับ สี่เจ็ดนะครับ ไหลหัวเข้าไปจอเอ้าล้นโอกาสทำแต้มของเปรมบ้านไผ่ลูกนี้กดมา โอ้โห ลูกนี้นะฮะติดท่านผู้ชมนะครับ เป็นแต้มของเปรมนะครับขยับไล่มานะครับ สวัสดีครับพี่ชิดครับผมสวัสดีทางด้านของป๋าขวัญนะครับป๋าขวัญวังชันเข้ามารับชมนะครับ
ห้า ต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดนะครับสองแต้มทันเปรมบ้านไผ่จุดพลุมานะครับ ไหลเข้าไป ทีบดีนะครับ สวัสดีคุณสุรชัยนะครับ สุรชัย อะไรเนาะก้อนที่วากุลนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ด
เอาพี่ดำนี่ว่าพี่ดำนะครับเข้ามารับชมนะครับ
တိုင်းထုတ်ကောင်း
เจ็ดต่อห้าโอ้โห จังหวะนี้เสิร์ฟสุดจริงๆนะครับสายสุดนะครับ ขยับหนี้ออกไปเป็นแปดต่อห้าแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อ
สวัสดีคุณอัศราวุธด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับแปดต่อห้า เสิร์ฟหน้าสายอีกแล้วนะครับเปรมไหลไปหัวเสาเตะหายนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับทีมงานครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะครับเกมเสิร์ฟของพม่าเนี่ยเขาเสิร์ฟไล่เส้นดีนะครับ ที่ฝั่งไม่ถนัดนะครับทำให้เปรมมันไผ่นี่เล่นลูกยากนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อแปด
แต้มนะครับห้าต่อแปดเปรมมันไผ่ได้เสิร์ฟ มาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อห้า
แปดต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปนะครับ เปรมยกไหลเข้ามา เตะหายนะครับ ไปไปมาๆนี่ทาง Facebook นี่
กีฬาพร้อม
เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมเยอะกว่าทางเพจนะครับเพจนี้สิบสองท่านนะครับส่วน Facebook นี้สิบสี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ตีสามนะครับตีสามกับอีกยี่สิบสองนาทีนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม แปด ต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับ ไล่สายอีกแล้วนะฮะเปรมบ้านไผ่ต้องล็อกให้ได้นะครับไหลเข้ามา เตะมานะครับโหดจริงๆนะครับ เกมเตะเกมเข้าทันเนี่ยถ้ารับได้นี่ก็
กีฬาพร้อม
หมดสิทธิ์รับเหมือนกันทางฝั่งเมียนมานะครับเพราะว่าน้องเปรมเนี่ยเตะหนักนะครับห้าแปดนะครับตัดยอดมาตีเข่าขึ้น ไหลขา โอ้โหเวอร์ถึงนะฮะพม่านะครับขายาวจริงๆนะครับ หน้าตาก็นะครับหุ่นหน่วยการในคล้ายๆเก่งมันมะขามคอนแข่งเลยนะครับ สองสองอ้าวน้องไอซ์นะน้องไอซ์กับน้องสองเนอะ โอ้ไอซ์น่าจะมาหาเหลี่ยมนอกรอบนะครับเพราะว่าวันนี้นี่เดินสายโคจรมาเจอกันนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับเหลี่ยมนอกรายการนะครับ มีแต่คู่ที่น่าสนใจนะครับ
แปดต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้าเกมเสิร์ฟของพม่าอมรชัยนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังนะครับ
เรียบร้อย
สวัสดีพี่โน่นะครับเข้ามารับชมนะครับวิชุตวิชิตพลเดชไทยนะครับ ห้าต่อแปดจุดพุมานะครับ ไหลเข้าไปถีบหายนะครับ สวัสดีทางด้านของพี่มนคลองห้าด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ คุณไพรุณสอบถามมาว่าชิงเท่าไหร่แอดชิงอยู่ที่ หกพัน นะครับเป็นตะกร้อเดี่ยมนอกรายการนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้าเกมเสิร์ฟของพม่า หงายเลขสี่นะครับเปรมมันไผ่ไหลห่างนะครับ แต่ว่ายังเตะดีนะครับ พี่ลิศซันแบ็กพี่ลิศซันแบ็กโอ้โหนะพี่ลิศซันแบ็กวันนี้มาดีนะครับทีมงานนะครับ ก็คว้าชัยไป เกือบทุกเหลี่ยมเลยนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อแปด
แต้มนะครับห้าต่อแปด เปรมนะครับตัดหยอดมาเปิดสวยนะครับไหลเข้าไปสวยจบสกอร์สวยงามนะครับตีเหลี่ยมนะครับโอ้โหนะตีตีหัวนี่ดักทางยากจริงๆนะครับ สวัสดีคุณชาวลิตนะครับเข้ามารับชมนะครับ
กีฬาพร้อม
คุณ
แปดต่อ
ภูริวัฒน์ด้วยนะครับแปดต่อห้านะครับ เสิร์ฟไล่หน้าขวานะครับเปรมมันไผ่ control สวยนะครับ เตะดีนะครับลงหัวมุมนะครับ
โอเค
เตะอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วมันจะไปใครเตะ
กีฬาพร้อม ห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยกไหลสวยนะครับหมดสิทธิ์รับนะครับ
เล่นทีมชาติไหมเนี่ย
เปลี่ยนพร้อม
ชาติไหม
แปดต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับ ก็โอ้โหไล่ซ้ายดีนะครับแต่ว่ายังได้อยู่นะครับเป็นบ้านไผ่ เตะมาลูกนี้ออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับขยับหนีออกไปเป็นเก้าต่อห้าแล้วนะครับ
ตัวเล็กและยาวเนี่ยเขาจะ ยืนกัน
ไปไปมานี่พม่านี่เขาเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟเลี่ยนเส้นไล่เส้นนะครับ
ไม่เคย ก็ก็ขอบคุณเปรมบ้านไผ่นะครับที่มา
เปลี่ยนพร้อม เก้าต่อห้า
แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับ
လိုင်းထိုးတာကောင်းပါဗျာကောင်းတယ်ဗျာ
เสิร์ฟไปนะครับเปรมไหลมา เตะมานี่แทบหลบไม่ทันนะครับลูกเกมทำของน้องเปรมนะครับ
ခရိုရိုက်တာကောင်းတယ်ရောပဲလိုင်းတွင်းတဲ့ကောင်မှထွက်ပြေးရတော့
เปลี่ยนพร้อม ห้า
สี่แต้มทันนะครับห้าต่อเก้า เปรมนะครับเสิร์ฟไล่เส้นมาเหมือนกันพม่าไหลหัวเข้าไปทีบหายนะครับ ลูกเวอร์ลูก เล่นนานี่นี่เขา กระโดดเวอร์สูงจริงๆนะครับ
กลับมาจากมาเลเซีย
เปลี่ยนพร้อม
เขาพูดไม่ได้เขาไม่เขาไม่เข้าใจ
เก้า ต่อห้า
แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับ
เก้าห้าครับ นี่หลอก
หยอดหน้าขวานะครับเปรม
โอ้สบายใจ ตาย
อัดมานะฮะโอ้โหนะต้องโยกกล้องหลบนะครับ
ทำงานหรือไปเตะตะกร้อครับลองให้ข้อมูลผมหน่อยคุณโกเซล นะฮะเขาไปทำงานหรือเตะตะกร้อ ถ้าเตะตะกร้อทักทายกลับมา
เปลี่ยนพร้อม ห้าต่อเก้า
แต้มยังอยู่ที่ห้าต่อเก้านะครับ
ห้าต่อเก้าครับ
เสิร์ฟมาไม่ข้ามแล้วนะครับใช้กำลังไปเยอะนะครับเปรมบ้านไผ่นะครับ
ให้ข้อมูลแอดมินหน่อย นะครับ
เปลี่ยนพร้อม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับโค้ชเซล
เก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับ
แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับ ตัดไปหน้าขวา
လိုင်းထိုးတာကောင်း
เปรมไหลมา ทีบดีนะครับ
ထိုင်ဘက်က easy ပဲ
คู่นี้เกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับ
เปลี่ยนพร้อม ห้าต่อเก้า
แต้มนะครับยังอยู่ที่ห้าต่อเก้า เปรมจี้หน้าซ้ายมานะครับพม่าไหลสวยนะครับ ปาดหายนะครับ
ออกไปเจ็บ
สวัสดีนะครับคุณแจ็ครู้จักไหมนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เปลี่ยนพร้อม เก้าต่อห้า
แต้มนะครับเก้าต่อห้านะครับ เจาะไปหน้าขวา ไหลมาเหลี่ยมซันแบ็ก โดนเกี่ยวนะฮะยกเข้าไปทีบเรียบร้อยนะครับทำเบาไม่ได้นะครับไม่ใส่รองเท้าเตะขาเขาเหมือนตะขอนะครับเกี่ยวดีนะครับ
ถือว่ายกไม่ล้นนะครับลูกนี้นะครับ เปลี่ยนพร้อม
ขยับหนีออกไปนะครับ
สิบต่อห้า
สิบต่อห้านะครับ เสิร์ฟให้เล่นเลยนะครับจังหวะนี้เอ้าแป๊กโอ้ยขาอ่อนแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเปรมบ้านไผ่นะครับ พม่านี่ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับเม็ดเดียวเกมนะครับ
ထိုင်းဘက်မြန်မာဘက်ကနိုင်တော့မှာတေချာဝါပါပြီ
โอ้โหนะฮะสวัสดีนะครับสำหรับสำหรับทางด้านของ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม ต่อห้า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับแต้มเดียวเกม เปรมมันไผ่ล็อกได้หรือเปล่าติดเกี่ยวนะครับพม่าไหลเข้าไปสวยด้วยทีโบเกมนะครับ เป็นทางด้านของพม่าเอาชนะไปได้อย่างขาดรอยนะครับสิบสองต่อห้าแต้มนะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทาง Facebook ของชิดภูพานนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่วงปลายเกมด้วยนะครับทางด้านของ
ใครถ่ายรูปแม็กหน่อยครับ
เดชนาคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับป๋าพงคู่สร้างนะครับเข้ามารับชมนะครับ เสมอคุณเสมอชัยพรมตาด้วยนะครับทางด้านของน้องหนุ่มบางพลีนะครับเข้ามารับชมในช่วงปลายเกมก็ขออนุญาตนะครับตัดไลฟ์สดไปก่อนเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะครับตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับเดี๋ยวไปลงย้อนหลังให้ดูนะครับสวัสดีนะครับ